ปู่ทวดครับ ที่นี่ที่ไหนอะครับ
ข้ามาตรวจงานนางไม้
มีอะไรให้รับใช้เจ้าคะ
สวัสดีครับ
ไม่ต้องให้เตือนเลยนะ
ใครครับปู่
นี่นางไม้ ช่วงเนี้ยมีชาวบ้านมาตัดไม้ทำลายป่ากันมาก ทำให้วิมานของรุกขเทวาเนี่ยถูกทำลายไปด้วยพวกเองช่วยไปเตือนพวกเขาหน่อยนะ แต่อย่าให้ตกใจมากล่ะ
เจ้าค่ะ
เฮ้ย
อะไรเจ้าแม็กเป็นอะไร
ปู่ทวดครับ ผมเคยเห็นผู้หญิงคนนั้น
อ๋อนางลำดวน มันอยู่ตั้งแต่ข้าตายใหม่ๆตอนเนี้ยเป็นบริวารของแม่นางไม้เขา ที่ข้าส่งไปเตือนเองไง เองจำตอนกิ่งไม้ตกได้ไหม ถ้างั้นข้าไปก่อนละ
เจ้าค่ะ
ปู่ดูนั่นเขาต้องทำอะไรกันนะครับ
อ๋อสัมภเวสีน่ะบุญน้อย เลยไม่มีที่อยู่เหมือนกับข้า ต้องคอยหาของกินของเส้นไหว้ของที่ชาวบ้านเอามาทิ้งแล้วเอามากินแบบเนี้ยแหละ
แล้ว ทำไม เขาต้องหันมายกมือไหว้ปู่ด้วยล่ะครับ
อ้าวนี่เองไม่รู้อะไรซะแล้วข้าหัวหน้าเขตชูนะ
หัวหน้าเขต หัวหน้าเขตคืออะไรเหรอครับ
อ้าวหัวหน้าเขตก็เป็นผู้ดูแลผีและเทวดาแถบนี้ทั้งหมดเพราะบุญเยอะกว่า ทำหน้าที่เหมือน อ๋อนายอำเภอในโลกมนุษย์นั่นแหละ ก็เปรตที่ตาเองเล่าให้ฟังที่วัดไง
เปรตที่คุณตาบอกว่าเป็นญาติของเราที่ชอบขโมยของวัดน่ะเหรอครับ
มันรู้ว่าข้ามา มันเลยมาขอส่วนบุญนะสิ
เราต้องทำยังไงครับปู่ทวด
เองก็นึกถึงบุญที่เองเคยทำมา แล้วก็แผ่บุญกุศลให้กับมัน
ไม่ว่าจะเป็นบุญอะไรที่เคยทำมานะเอาไปให้หมดเลยให้หมดเลยไม่ว่าจะเป็นปล่อยนกปล่อยปลาหรือว่าจะถวายสังฆทานทำบุญตักบาตรอะไรเอาไปให้หมดเลยนะอย่ามาหลอกกันมาหลอกกันเลยนะเอาไปเถอะไปเถอะ เดี๋ยวเอาไปให้หมดเลยบุญเล็กบุญน้อยไปให้หมดเลย
ไปเจ้าแม็กรีบไป เดี๋ยวไม่ทัน